สวัสดีครับเพื่อนๆอ่าวันนี้อัญญา Channel นะครับ มีของมารีวิวอีกแล้ว ซึ่งนั่นก็คือ โอ้โห อะไรเนี่ย เหมือนพวกติ่มซำอ่ะ พวก hot pot อ่ะ ว่าแล้วเราไปเล่นเลยดีไหมครับ อ่า เดี๋ยวขอเวลา set up แป๊บหนึ่งนะครับผมอ้าว อัณยาครับ ดูสิครับ ลองเปิดดูซิ มันมีควันไหม โอ้โห ควันเหมือนจริงเลยอ่ะ โอ้โห
ยา
โอ้โห อันนี้เป็นหม้อติ่มซำก่อนนะครับ อ้าว
ยา
อ่า เขามีที่คีบให้ เดี๋ยวพ่อลองคีบด้วย
ยา
อ่า โอ้ นี่ โอ้ นี่นะครับ นี่นะครับ โอ้ โอเค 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 โอ้โห
ยานะ
นี่ โอ้โห น่ากินมากเลยอะเพื่อนๆ นี่ อ่า อัณยาครับ อัณยาใส่พริกไทยไหมครับ
ใส่
ใส่ไหมครับ นี่เขามีขวดพริกไทยมาให้ด้วยนะครับ อ่า พ่อเทให้ อ่า
นี่
โอเค เอาเกลือไหมครับ เกลือ มีเกลือด้วยนะครับ นี่ เกลือนะครับ โอ้ ตักให้พ่อด้วยเหรอ ขอบคุณครับ โอ้โห โอ้โห ตักใหญ่เลย ตักใหญ่เลย อีกชิ้นหนึ่ง ชิ้นหนึ่ง โอ้โห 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 ระวังร้อนด้วยครับ ระวังร้อนนะครับ ระวังร้อนนะครับ ระวังร้อนครับ โอ้โห ครบหมดแล้ว โอเค เมื่อกี้ติ่มซำไปแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะเป็นอะไรครับ ปิ้งย่างใช่ไหมครับ อ่า นี่ปิ้งย่างมีอุปกรณ์แล้วนี่ อ่า อัณยาพ่อให้หนึ่งไม้ครับ อันนี้อีกไม้หนึ่ง อันนี้เป็นผักนะครับ แล้วก็มีลูกชิ้น เอาลูกชิ้นไหม นี่มีเต็มเลยนะครับ อ่า แล้วก็มีชุดบาร์บีคิวนี่ โอเค แล้วเราก็กดโหมดนี้นะครับ โหมดปิ้งนี่นะครับ อ่า เราต้องคอยกลับด้วยนะครับ
ร้อนร้อน
โอ้ย ร้อนเหรอ โอ้ย ร้อนร้อน เราต้องคอยกลับนะครับ
เนี่ยเราต้องใส่ถุงมือก่อน
อ๋อ ต้องใส่ถุงมือเหรอครับ
ถุงมืออยู่ตรงนั้นแต่หนูเอาถุงมือมา
เอา เดี๋ยวอัณยาต้องไปเอาถุงมือก่อนนะครับ งั้นเรามาดูก่อนนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ นี่ ต้องกลับหน่อยนะ หูย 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 นี่นะครับ ต้องกลับหน่อยนะครับ โอ้โห
นี่ถุงมือ
อ๋อ ถุงมือนะครับ โอเคครับ อ่า ไป โอเค อ่า ไปนั่งเลยครับ โอ้โห โอ้ย ควันขึ้นแล้ว รีบกลับเร็ว กลับเร็ว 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 โอ้โห โอ้โห อันนี้ใกล้ ใกล้เสร็จยังครับ ใกล้กินได้ยังครับ
ได้กินได้แล้ว
โอ้โห นี่เรามีที่คีบนะครับ โอ้โห หืม ลูกชิ้นก็น่ากินน่ะ
ถ้ากิน
อัณยาว่ามันสุกยังครับ
สุกแล้ว
สุกแล้วนะครับ อ้าว งั้นสุกแล้ว โอ้โห ควันขโมงโฉงฉุยเลย อ้าว งั้นเราตักใส่ถ้วยกันดีกว่าครับ โอ้โห อัณยาไม่กลัวร้อนด้วย อัณยาไม่กลัวแล้วถ้วยอยู่ไหนครับ
ไม่กลัว เรามีถุงมือนะ
อ๋อ
เรามีถุงมือไม่ต้องกลัวร้อนเลย
อ่าไม่ต้องกลัวเลย โอเค โอ้โห อ้าว มาพ่อช่วยคีบ อ่า อันนี้ของใคร อันนี้พริกพ่อ พ่อใส่พ่อดีกว่า อ่า
อันนี้ของหนู
อ่า อันนี้ของพ่อชุดหนึ่งนะ โอ้โห อ้าว พร้อมแล้วครับ พร้อมที่จะกินกันยัง
นี่ใส่
อ๋อ ใส่นี้อีกเหรอ ใส่นี้ อ่า ใส่นี้อีกนะครับ อ่า โอ้โห ควันเขาออกมา โอ้โห ควันร้อนมาก ร้อนมาก ระวังนะครับ โอ้โห
ร้อนมาก
อ้าว เปิดชาบูไปด้วยเลย อ่า เปิดชาบูไปด้วยเลย โอเค
เสร็จแล้ว
อ่า
ของพ่อ
ขอบคุณครับ โอ้โห ควัน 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 โอ้โห ควันออกมาเยอะเลยอะ โอ้โห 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 ดูดิ ดูดิ ดูดู โอ้โห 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 ควันออกมาเยอะเลยนะครับ โอ้โห
ต่อไปอันอันนี้บ้าง
อ่า อ่า นี่นี่ ใช้ที่คีบสิลูก อ่า นี่ หัวหอมใหญ่ อ่า โอเค นี่ไงที่คีบหนูก็มี อ่า
ไม่
เอา
แต่แบบ
<laughs> โอเค โอเค อ่า อ่า โอเค อ้าว อัณยา เราเริ่มกินกันเลยไหม
ไม่
อ้าว เราไม่กินเหรอ
นายต้องรอก่อน
ก็อันนี้ก็ปิ้งไปดีครับ ของกินเราก็กินอย่างนั้น พอกินแล้วนะ
โอเคกินได้เลย
อ่า โอเค นี่ อ้าว เพื่อนๆ อ้ำ อ้ำ งำ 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 โอ้โห อร่อยอ่ะ อัณยาครับ อัณยาลองกินดิครับ อัณยาลองกิน อ้ำ งำ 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 อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ
ลองกินของตัวเองบ้าง
อ่า โอเค
ลองกินสิ
เอ้า อัณยาเขากินลูกชิ้นเหรอครับ อือหือ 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 เป็นไงครับ เป็นไงครับ รสชาติ เยี่ยมเลยนะครับ โอเค โอ้โห
ใส่อันนี้ด้วย
อันไหนครับ นี่อัณยาจะขอใส่ อันนี้อะไรครับ ซอล เกลือนะครับ อ่า เกลือนิดหน่อย นิดหน่อย เอาพริกไทยไหมครับ นี่
ไม่เอาพริกไทย
อ๋อพริกไทยไม่เอาเผ็ดใช่ไหมครับ อันนี้เป็นป๊อปคอร์นนะครับ
เอาป๊อปคอร์น
อ่า อ๋อ นี่ไม่ใช่ป๊อปคอร์น อันนี้เป็นคอนเฟลกนะครับ คอนเฟลก
เอาคอนเฟก
อ่า คอนเฟลก อันนี้เดี๋ยวใส่ถ้วยไว้ให้ โอเค คอนเฟลกต้องใส่นมด้วยนะครับ อ้าว ใส่นมในนี้ก่อน โอเค
จริงๆ
อ่า งั้นของพ่อเหลืออะไร โอ้ นี่พ่อมีบาร์บีคิว อ้าว เพื่อนๆ ช่วยกินหน่อยครับ งำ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  โอ้โห อร่อยมาก อัณยารสชาติเป็นไงครับ อร่อยไหมครับ
อร่อย
อร่อย อ้าว มาเพื่อนๆ มาลองชิมลูกชิ้นกันครับผม โอ้โห ลูกชิ้นน่ายิ้มเลย อ้าว
เธอเอ้ยเพื่อนเพื่อนของฉันหล่น
ไหน
เนี่ยมันเลยไปหมด
อ๋อ หล่นพื้นแล้ว อันนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าเห็นว่าหล่นพื้นนะครับ เราไม่ควรกินนะ เพราะเขาสกปรกแล้ว
เย้
อ่า ยังเหลืออีกอันนึง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อันนี้เราก็ไม่ทานนะครับ เพราะว่าสกปรกแล้วนะครับ อ่า
อร่อยจัง
อ่า อ้าว วันนี้สนุกไหมครับ
สนุกค่ะลาไปก่อนนะคะ
อ่า
อย่าลืมกดกระดิ่งติ้งติ้งติ้งให้อัญยาChannel ด้วยนะคะบ๊ายบาย
อ่า
อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ
โอเคค่ะ อ่า ขอบคุณครับ สำหรับวันนี้เรามาเล่นกันต่อนะ อ้าว ไปเลย บ๊ายบายเพื่อนๆหน่อย
เอ้าเพื่อนๆอย่าลืมกินอันนี้ด้วย
โอ้ ว้าว เออ งำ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